สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวโอ๋อินดี้พบกันคลิปใหม่แล้วครับเนาะก็มี FC ให้เว้าผสมภาษาไทยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดผสมภาษาไทยนะครับผม อันนี้คือต้นหม่อนนะครับ มีไม่กี่คนหรอกที่ ไม่รู้ว่า ใบหม่อนต้นหม่อน คือสมุนไพรยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งเกี่ยวกับสายตาของเราเลยนะครับเนาะก็นี่ก็เป็นต้นหม่อนนะครับนี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับเอาตากล้องมาดูใกล้ๆ ครับ บางคน ก็มีหลายคนครับที่ไม่รู้จักต้นหม่อนนะครับ ต้นหม่อน นี่ลักษณะลูกของมันก็จะเป็นแดงๆแบบนี้แบบเชอรี่นะครับ มาดูเลยครับ ลูกมันจะแดงๆแบบนี้นะครับ ลูกจะออกแดงๆจะเป็นแบบ ไปทำไวน์ได้ครับนี่ลูกจะออกแดงๆนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูว่า บำรุงสายตาครับ บางคนไม่รู้หรอกว่าใบหม่อนบำรุงสายตาได้นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะไป ต้มให้ดูว่า บำรุงสายตาต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะบำรุงสายตาได้2 วันหายขาดแค่2 วันแค่นั้นครับ2 วันหายขาดเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามกันครับ หลังจากที่เราเก็บใบหม่อนมาได้10 กว่าใบแล้วครับ ก็ใบหม่อน10 กว่าใบ เข้ากับเพื่อเลือดนะครับเพราะว่าเขาจะใส่แค่6 ใบแล้วทีนี้เขาก็มาหาเก็บบักเน่า1 หน่วยแล้วครับ โอ้บักเน่าคือจัง หาหน่วยที่มีน้ำบ่มีเลยครับ ต้องเอาหน่วยที่มีน้ำเข้มข้นนะครับ เอาลูกที่มีน้ำ1 ลูกครับ เพราะว่าใบมอนสิกินคู่กับบักเน่าแล้วครับเนาะเก็บไปเผื่อ1 ลูก ทีนี้ก็ เดี๋ยวไป ใส่กาต้มนะครับ ได้แล้วครับคู่หนึ่งมะนาว1 ลูกใบหม่อน6 ใบครับเดี๋ยวเราไปดูกัน หลังจาก ที่เฮาได้ใบหม่อนมาแล้วครับ10 ใบครับเราได้ใบหม่อนมาแล้ว10 ใบครับเราก็เลือกเอาใบที่ดีๆที่สุดนะครับ6 ใบเอาแค่6 ใบเท่านั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องเอาแค่6 ใบนะครับ6 ใบครับใส่ถ้วยไปเลยใส่โถต้มไปเลยครับ6 ใบ อันนี้ผมประสบปัญหากับตัวเองนะครับผมเข้าไป search ดูใน Google ตัวหนึ่งผมไปเจอทีนี้ นานแล้วแหละโอ้หลายปีแล้วครับแต่ทีนี้ คือคลิปตัวนี้เขาไม่ได้เผยแพร่อย่างเป็นทางการไม่ได้เผยแพร่แบบจริงๆจังๆผมก็เลยลองทำดูครับพอผมลองทำดูปุ๊บทีนี้สายตาของผม ผมเป็นคนที่นอนดึก ผมเป็นคนที่นอนดึกครับ ตี 1 ตี 2 คู่มือครับผมจะนอนครับเป็นคนที่นอนดึกมาที่นี่ผมลองมาต้มเมืองแค่6 ใบครับกับบักนาวหน่วยหนึ่ง ครับสายตาจากผ้ามัวครับแค่2 วันแค่นั้นครับพี่น้องแค่2 วันหายเลยครับไม่เชื่อลองดูได้เลยครับหายสายตานี่เป็นแบบธรรมดาเลยธรรมดาเราจะรู้สึกว่ามันแสบตานะครับแสบตาแล้วก็สายตาจะพร่าเวลาเรามองกลางคืนนี่ตัวหนังสือจะไม่ชัดเลยพร่าต้องใส่แว่นครับผมอายุผมแค่นี้ผมยังใส่แว่นแล้วครับพอดีผมมากินใบหม่อนตัวเนี้ยครับสูตรครับสูตรเดี๋ยวผมจะต้มให้ดูครับแค่2 วันครับหายทันทีครับพ่อแม่พี่น้องครับ 4ใบครับเราเลือกไปเลยเอาเลือกใบใหญ่ๆเลยครับ5ใบ เอาแค่6ใบครับเอาแค่6ใบ แค่6ใบนะครับ มะนาวเราไว้ที่หลังนะครับมะนาวไว้ที่หลัง6ใบ ทีนี้ เอายกน้ำเป็นถังเลยครับเอาเป็นถังเลย เราใส่น้ำครับน้ำเราใส่แค่3แก้วนะครับ ใส่แค่3แก้วใส่แค่3แก้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออย่าใส่หลายแก้วเด้อครับ3แก้วเอาแค่3แก้วครับ นี่3แก้วใส่ลงไปเลยครับ หลังจากใส่ไปหมดแล้วใส่3แก้วเลยครับผม ใส่3แก้วครับ ใส่เข้าไป3แก้วเลยครับ ต้ม เตาแก๊สครับต้มจนกว่ามันสี ออกสีครับพอออกสีปุ๊บออกสีเขียวแล้วเราก็หยุดต้มได้เลยครับ ก็ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ในโถนี่ครับ6ใบครับอันนี้ใช้แค่6ใบครับตำราของผมใช้แค่6ใบนะครับ6ใบเดี๋ยวมันจะมีเกี่ยวกับสมุนไพรอีกหลายๆอย่างครับหลายๆด้าน บนภูเขาเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูครับเยอะๆครับทีนี้เราก็มาเปิดเตาแก๊สเลยครับ เปิดเตาแก๊สเลยครับ ครับรอน้ำร้อนร้อนก่อน ปิดก่อน หลังจากที่เราต้มเริ่มออกสีแล้วครับเอาสีแค่นี้พอครับเนี่ยสีแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับเนี่ยสีแค่นี้เราต้มแค่มันออกสีนะครับให้สีจากใบหม่อนออกครับผมเพราะว่าบางท่านเนี่ย พี่น้องหลายคนครับพี่น้องหลายคนก็บ่ทราบอีหลีครับว่าใบหม่อนมารักษาดวงตาของเฮาได้ครับ บางคนบ่ทราบเลยต้องไปหาหมอหาอย่างรักษาหมด เป็นพันๆเป็นหมื่นๆก็บ่หายครับผมแต่สำหรับคลิปนี้รับรอง2วันหายแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องลองเบิ่งขันบ่เชื่อผมครับ สายตาฝ้าฟางมองอะไรไม่เห็นครับ บัดนี้เฮาก็โยกไปเนาะครับเนาะ หลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วนะครับ เฮาต้มแล้วพ่อแม่พี่น้องมันก็จะออกมาเป็นสีสีเนาะครับเนาะเราต้มเสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นสีแบบนี้ครับผม ทีนี้ เราให้เราเอามะนาว1ลูกครับเลือกลูกที่มีน้ำครับ มะนาว1ลูกล้างมะนาวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับหั่นเลยนะครับมะนาว1ลูก มะนาวครับ ทำไมถึงต้องใส่มะนาวจริงๆแล้วมะนาวเนี่ยไม่มีส่วนช่วยให้สายตาดีนะครับเป็นแค่ใบหม่อนเท่านั้นที่มีส่วนช่วยให้สายตาดีแต่ที่เขาต้องให้ใส่มะนาวเพราะให้ดับ กลิ่นนะครับให้ดับกลิ่น เพราะมะนาวจะไปทำปฏิกิริยากับน้ำใบหม่อนดับกลิ่นให้รสชาติดีขึ้นให้เรากินได้ เพราะว่าแต่ก่อนผมมีอาชีพตัดยาง ผมมีอาชีพตัดยางนะครับผมมีอาชีพตัดยาง ทีนี้สายตาผมมันจะพร่ามันจะมัวครับมีอาชีพตัดยาง เวลาเรามองหนังสือเราเพ่งหนังสือใกล้ๆแบบนี้เราจะมองไม่เห็นเราจะพร่าครับอายุผม42แล้วครับแต่ว่าสายตาผมพร่ามองอะไรก็ไม่เห็นแล้วผมเป็นคนที่นอนดึก ครับผมต้องทำนู่นทำนี่บางทีผมต้องเขียนเพลงส่งการบ้านส่งนักร้องนะครับมันก็เลย ทำให้สายตาพร่ามัวเพราะเกิดจากสาเหตุที่เรานอนดึกแล้วก็สาเหตุที่เราใช้แบบตัดยางแต่ก่อนมันเพ่งกับหน้ายางนะครับ มันก็เลยทำให้เราสายตาไม่ดีเห็นไหมครับปฏิกิริยาพอเราบีบน้ำมะนาวลงเห็นไหมครับมันไปทำปฏิกิริยาแบบไหนมันกัดจนสีหายหมดครับนี่แหละสาเหตุที่เราต้องให้ใส่น้ำมะนาวเพราะมันจะกัดก่อนสี ทำให้รสชาติ เราดื่มได้ถ้าเราต้มใบหม่อนล้วนๆเลยนะครับเนี่ยดูจากในนี้นะครับมันจะเขียวอยู่ครับมันจะเขียวมันจะทำให้เรา ดื่มไม่ค่อยได้สาเหตุนะครับมันจะเขียวแต่ถ้าเราบีบน้ำมะนาวไปปุ๊บมันจะเปลี่ยนรสชาติทันทีจากกลมกล่อมขึ้นทันทีนะครับเดี๋ยวเอาช้อนคนแป๊บนึง นะครับ แค่2 วันครับ ผมประสบปัญหากับสายตาผมไม่ค่อยดีแล้วผมลองดูครับผมไปดูในอินเทอร์เน็ตตัวหนึ่งแต่อินเทอร์เน็ตเขาก็นานนั่นแหละเขาไม่ได้เผยแพร่มานะครับเนาะก็เลยมันเป็น ตอนแรกผมก็ว่าเอ๊ะมันจะใช้ได้หรือเปล่าทีนี้ผมมีปัญหาเรื่องสายตาของผมผมก็เลยลองต้มดูลองกินดูครับเพราะสมุนไพรตัวนี้ผมไม่ได้เรียนโดยตรงเลยครับผมไม่ได้เรียนโดยตรงแต่ผมไปคิดค้นขึ้นได้เพราะผมดื่มจริงและคนที่ทำจริงดื่มจริงเขาก็การันตีมาว่ามันใช้ได้จริงครับแค่2 วันครับพ่อแม่พี่น้องแต่ต้องดื่มนะครับก่อนนอนนะครับก่อนที่เราจะหลับ ก่อนนอนให้เราดื่ม1 แก้วแล้วดื่มวันละ3 แก้วเช้าเที่ยงเย็นนะครับเช้าเที่ยงเย็นนะครับหรือใครไม่ค่อยมีเวลาก็ดื่มวันละ2 แก้วแค่นั้นครับเช้ากับตอนเย็นก่อนนอนครับผมก่อนที่เราจะเข้านอนเราดื่ม รสชาติอย่างนี้เลยครับรสชาติเพราะว่ามันมีน้ำมะนาวประดับครับผม นี่สมุนไพร ที่ผมเรียนโดยตรงเนี่ยพ่อแม่พี่น้องถามผมมาหลายคนนะครับว่าทำไมผมถึงอัพสารพัดเลย ไม่ว่าจะเกี่ยวกับวิชาเที่ยวป่าดักทรงดักสัตว์ศิลปินนักร้องครับผมก็อัพเพลงผมลงช่องนี้เหมือนกัน ช่องของผมจะรวมคลิปทุกคลิปเลยครับผมบอกพ่อแม่พี่น้องไว้ก่อนว่าผมบอกพ่อแม่พี่น้องไว้ก่อนเด้อว่าผมอัพทุกคลิปครับเพราะว่าคลิปอย่างอะไรกูก็อัพหมายถึงครับนั่นแหละอะไรกูก็ทำอะไรกูก็อัพครับคลิปที่เป็นสาระประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องผมจะหามาให้นะครับผมแต่ที่ผมได้สัมผัสโดยตรงคือตอนนั้นผมอยู่เขาชะเมาแล้วครับตอนที่ผมสมัยผมเป็นพรานป่าล่าสัตว์อยู่พระ ให้ผมเนี่ย พาขึ้นไปหาสมุนไพรแต่ละตรงแต่ละตัวผมได้ความรู้จากพระขององค์นี้ จนผมรู้ทุกอย่างรากมะนาวป่านี่ก็แก้เหน็บ แก้อัมพฤกษ์อัมพาต รากมะนาวป่าถ้าเราจะต้มกินเราต้องไปผสมกับสายพานเหล็กครับสายพานเหล็กหน้าตาเป็นยังไงยังไม่มีใครรู้เดี๋ยวผมไปพักร้อนผมจะถ่ายมาให้ดูครับผมจะทำสมุนไพรเกี่ยวกับบนเขาเป็นสิบสิบอย่างครับไม่ว่าจะเป็นม้ากระทืบลงสายพานเหล็กสบู่เลือดกีบแรดครับผมแล้วก็เป็นรากมะนาวป่าชองละอาชองละอาจากไม่ชองละอาหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือพ่อของรางจืดครับรางจืดแถวบ้านเราจะเป็นแค่เถาธรรมดาแต่ชองละอาบนเขา มันจะถอนสารพิษแล้วมันจะเป็นป้องเหมือนป้องอ้อยครับป้องดองป้องดำกระชายดำมีหมดครับบนเขาครับเป็นแบบป้องอ้อยนะครับเนาะ สารพัดเลยบนเขาครับเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูบางคนไม่รู้จริงครับผมบางคนไม่รู้ก็ ใครที่จะไปศึกษากับเรื่องสมุนไพรศึกษาก่อนกินก่อนใช้นะครับผมจะบอกให้เพราะว่ามันมีพิษร้ายแรงนะครับถ้าเกิดใครไปกินผิด มันจะหน้าตาคล้ายกันถ้าเกิดไปกินผิดสักนิดนึงครับอย่างตอนที่ผมอยู่เขาชะเมาเนี่ยที่ผมขายดีที่สุดนะครับที่ผม พ่อแม่พี่น้องมีอยู่รายหนึ่งครับเขาปวดหลังปวดเอวเขาเดินไม่ได้มาเป็นสิบสิบปีครับผมเขาเดินไม่ได้มาเป็นสิบสิบปีทีนี้คนอยู่ที่ภูกระดึงครับเขาบอกว่า ผมบอกว่าเนี่ยสายพานตัวเนี้ยก็ตอนแรกกับพานไปเที่ยวต้นไทรนี่แหละครับไปยิงนกต้นไทรเขาบอกมี พี่ป้าน้าอามีป้าญาติเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตที่บ้านก็เลยอยากจะผมก็เลยแนะนำให้เอาผมก็เลยไปขุดให้3อย่างรากมะนาวป่ารากมะนาวป่าหนึ่งที่เป็นน้ำหนามครับแล้วก็ สายพานเหล็กหนึ่งครับตัดไปอย่างละท่อนละท่อนแล้วก็มี ขมิ้นเครือครับขมิ้นเครือจะมีหลายสีมีสีขาวมีสีแดงมีสีเหลืองขมิ้นเครือตัวผู้จะเป็นสีเหลืองนะครับสีเหลืองอ้อยเลยครับใบก็จะคล้ายๆกับเถาวัลย์ของเราธรรมดานั่นแหละแต่เป็นสีเหลืองอ้อยเลยเขาไปต้มผสมกันปรากฏว่าเขาเริ่มเดินได้ครับ2 เดือนแรกเขาเริ่มเดินได้แค่นั้นแหละมาให้ผมพาไปตัดสักเกือบชายร่างเขาเกือบหมดเลยครับตัดไปเอาเขาเอาไปขายด้วยครับ เขาก็ให้เงินผมมาค่านำทางไป 6,000 บาทครับเนาะเขาให้ผมไปตัดอยู่3 วันครับ ทีนี้ตัวนี้ครับที่ผมประสบปัญหาจริงเนี่ยคือสายตาผมมองไม่เห็นเลยแล้วผมลองกินดูครับกินดูแค่2 วันเท่านั้นครับใบหม่อนเลี้ยงไหมเราเนี่ยแหละครับใบหม่อนเลี้ยงไหมเราเลยครับ ของแท้เลยครับนี่คือเรื่องจริงครับ เรียบร้อยเลยสายตาจากที่ผมเพ่งหนังสืออย่างเงี้ยผมมองไม่เห็นผมกินแค่2 วันหายเลยครับไม่เชื่อลองดูผมไม่ต้องใส่แว่นขยายนะครับธรรมดาผมต้องใส่แว่นขยายดูหนังสือครับตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับนี่คือเรื่องจริงเลยครับผมกินตอนเช้ากับ ก่อนนอนครับผมใบหม่อนนะครับที่สำคัญอย่าลืมบีบมะนาวใส่ลูกหนึ่งเลยนะครับจากสีเขียวนะครับเห็นไหมที่ผมบอกเมื่อกี้จากสีเขียวในถ้วยนะครับจากสีเขียวแบบนี้เลยครับถ้าเราบีบเข้าไปปุ๊บมันก็จะกลายเป็นสีนี้ทันทีเพราะมะนาวจะไปทำปฏิกิริยากับตัวใบหม่อนให้รสชาติมันดีขึ้นแล้วก็ให้เราดื่มได้ครับไม่ให้มันขิวครับผมเนี่ยเห็นไหมสังเกตดูจะขาวไปเลยครับ ดื่มรับรองครับก็สำหรับคลิปนี้แล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ใครที่ดูคลิปนี้ก็กดติดตามไว้นะครับผมจะมีหลายอย่างหลายคลิปเกี่ยวกับสมุนไพรที่พ่อแม่พี่น้องไม่รู้จักรับรองว่าพ่อแม่ไม่รู้จักเลยว่าจะเป็นว่านร้อยรูที่อยู่บนเขาที่อยู่บนต้นไม้ที่รักษาฤทธิ์สีดวงครับไม่ว่าอะไร ผมจะเอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันรับรองว่า คนธรรมดาที่เขาทำคลิปกันอยู่ข้างล่างเนี่ยครับผมเขาจะไม่ค่อยเจอของจริงเขาจะเอาแค่ ตามนู้นตามร้านมาให้ดูแต่ของผมผมจะไปถ่ายของจริงที่มันอยู่จริงๆมาให้ดูเลยครับและจะไปตัดต้นที่มันอยู่ในเขาจริงๆมาให้ดูเลยครับกดติดตามไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผู้ใดเบิ่งก็ขอให้มีความสุขความเจริญมีเงินทองไหลมา เท่มากแล้วครับเนาะซื้อเลขซื้อหวยซื้อเลขซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดแล้วครับ ที่สำคัญโปรด กด Subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมกดติดตามไว้นะครับผมจะมีคลิปสอนการดักบ่วงเดี๋ยวจากจบจากคลิปนี้ผมก็จะไปสอนวิธีการดักหมูป่านะครับเนาะดักหมูป่าก็มี2สูตรสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้สวัสดีครับ